เดี๋ยววันเสาร์จะเป็นการปราศัยใหญ่อีกหนึ่งเวทีของบิ๊กตู่เพราะว่าอย่าลืมว่าการขึ้นเวทีปราศัยต่างจังหวัดครั้งแรกในพื้นที่ชุมพร
ครับ
ครั้งที่สองวันเสาร์ที่จะถึงนี้ในพื้นที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชค่ะ ตามที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้คือมั่นใจ พี่น้องชาวโคราชมาฟังปราศัยเนี่ยเรือนแสนมีให้เห็นแน่นอนนะคะ ตอนนี้เองก็เตรียมเวทงเวทีก็เรียบร้อยกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของการเตรียมความพร้อมการปราศัยเนี่ยค่ะ คือจริงๆแล้วคุณแรมโบ้บอกว่าจะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เขตใน ยี่สิบ จังหวัดของภาคอีสานด้วยนะคะ
อืม ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีการประกาศนโยบายต่างๆ ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเพิ่มวงเงินจากปัจจุบัน จากเดิม ห้าร้อย ก็อยากจะเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทในอนาคตด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังมีนโยบายอีกเยอะมากที่จะมีการประกาศในวันนั้น แต่เบื้องต้นเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าคนที่จะเดินทางมาฟังปราศัยของพลเอกประยุทธ์ในวันนั้นเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า
ครับ
ห้าหมื่น คนค่ะ
ผ่านไปสองเวทีแล้วกับการปราศัยใหญ่ในนามนักการเมืองใต้ร่มพรรครวมไทยสร้างชาติ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลั่นวาจาประเทศต้องไปต่อ จึงต้องเดินหน้าต่อ ประกาศใจกลางเมืองคือกรุงเทพมหานคร พร้อมปักธงทางการเมือง
แต่ผมบอกแล้วเหตุผลก็คือว่า ประเทศไทย ต้องไปต่อ ไปต่อไปสู่อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน นะครับ เราจะต้องผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องมาพรรคการเมืองหรือเปล่าผมคิดแล้วคิดอีกนะ คิดมาเป็นเป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะนะวันนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว
รวมใจ สร้างชาติรวมใจสร้างชาติรวมใจสร้างชาติ สวัสดีครับ
และนี่คือหัวใจแห่งความรักปรบมือดังๆยาวๆ
นะ ชุมพรเนี่ยเป็นทางที่จะไปสู่ภาคใต้ใช่ไหม เออเรานี่นะมีอะไรเชื่อมมาจากกรุงเทพนครปฐมบ้างมาภาคใต้รถไฟรางคู่ มาชุมพร ปีนี้เสร็จแน่นอน แล้วที่ได้ทำไว้แล้วล่วงหน้าคือเตรียมระยะที่สองจากชุมพรไปสงขลาและไปปะนังเบซา จะไปไหนอีกอะต่อไปอะ อ่าเดี๋ยวเชื่อมโยงทางนี้มาที่ฟีเดอร์มาการทำโครงสร้างพื้นฐานและดิจิทัลทำมาทำไมไม่ใช่ประโยชน์อะไรเลยเนี่ยกดก็เป็นคนนี้ผมให้กดทุกวันนะทุกคนนะเปิดบัตรสวัสดิการบัตรอะไรบัตรไปหมดแล้ว เออ
ผมมั่นใจความเจริญมาสู่อีสานนะครับสร้างงานสร้างรายได้ตอนนี้ที่นิคมนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีก็เกิดแล้วลุงตู่ผลักดันนิคมเกิดขึ้นที่อุดรธานีรับลูกหลานได้ถึงหมื่นคนต่อไปลูกหลานจบมาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดทำงานที่ อีสานทำงานที่สารคามทำงานที่หนองคายเพราะลุงตู่ประกาศโคราชขอนแก่นอุดรหนองคายเป็นเมือง เอ็น อี อี ซี เหมือนกับ อี อี ซี ภาคตะวันออกเป็นเมืองอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษเอาตบมือให้ลุงตู่หน่อยครับ ตอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝากให้ผมมารับเรื่องในวันนี้โดยเฉพาะเรื่องของการผลกระทบจากเขื่อนสิรินธร ก็จะรับไปดำเนินการ ในเงื่อนไข ที่ได้คุยกับทางแกนนำก็คือ ให้รีบประชุมกรรมการอนุโดยเร็วที่สุดครับ